เรื่องเล่า หลอน หลอน นางตานี รักที่ไม่อาจครอง ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง ซึ่งถูกโอบล้อมด้วยป่าทึบและม่านหมอกหนาที่ไม่เคยจางในยามค่ำคืน มีชายหนุ่มชื่อศักดิ์ผู้ขึ้นชื่อว่าเป็นลูกกตัญญู เขาอาศัยอยู่กับพ่อแม่ที่แก่ชราและอ่อนแรงมากขึ้นทุกวัน ถึงแม้จะลำบากแค่ไหน เขาก็ไม่เคยบ่นสักคำ รับจ้างทำงานทุกอย่างที่คนในหมู่บ้านจ้างวาน ขอแค่มีเงินติดมือไปซื้อข้าวให้พ่อแม่กินอิ่ม เย็นวันหนึ่ง ขณะที่ท้องฟ้าเริ่มเปลี่ยนสีจากทองเป็นเทาหม่น บรรยากาศรอบตัวก็เงียบผิดปกติ เงียบเสียจนไร้เสียงนกร้อง เสียงลม หรือแม้แต่เสียงผู้คน ศักดิ์สัมผัสได้ถึงลางสังหรณ์บางอย่างที่ก่อตัวในอก ทว่าทันทีที่นึกถึงคำพูดของแม่ แม่ที่เอ่ยปากอยากกินกล้วยบวชชีแบบที่เคยทำสมัยยังแข็งแรง ความลังเลในใจเขาก็จางหายไป ศักดิ์ตัดสินใจแน่วแน่ว่า เย็นนี้เขาจะทำกล้วยบวชชีให้พ่อกับแม่ได้กิน คิดได้ดังนั้น ศักดิ์เดินมุ่งหน้าไปยังป่ากล้วยหลังวัด แม้จะรู้ดีว่ามีข่าวลือหนาหูว่าป่าแห่งนั้นเป็นที่สิงสถิตของผีนางตานี ตำนานเก่าแก่ที่เล่าขานกันมา ว่าเธอเฝ้าป่ากล้วยนี้มานับร้อยปี คนในหมู่บ้านเจอดีเข้าให้หลายราย แต่ศักดิ์ไม่อาจปล่อยให้ความกลัวขัดขวางความตั้งใจของเขา เสียงฝีเท้าของศักดิ์ดังขึ้นบนใบไม้แห้งที่เปียกชื้น กลิ่นอับชื้นผสมกลิ่นดอกลำดวน หอมคละคลุ้งไปทั่วอากาศ ทั้งที่ไม่มีต้นลำดวนสักต้น เงาใบกล้วยสะบัดเคลื่อนไหวไปมา เขารู้สึกเหมือนมีดวงตาหลายคู่กำลังจ้องมองจากเงามืด และตรงนั้นเอง เขาเห็นหญิงสาวคนหนึ่งยืนอยู่ใต้ต้นกล้วย เธอหันหลังให้ ศักดิ์เห็นผมยาวดำสนิทถึงสะโพก ร่างบางในชุดกระโปรงเก่าๆ เธอค่อยๆหันหน้ามา หน้าตางดงามอย่างประหลาด แต่ซีดขาวราวกระดาษ ดวงตาเหมือนน้ำขัง มืดลึกจนมองไม่เห็นตาดำ มาหากล้วยเหมือนกันเหรอครับ เขาถามอย่างสุภาพ หญิงสาวยิ้มเล็กน้อย คิดถึงตอนเด็กๆค่ะ แม่เคยทำกล้วยบวชชีให้กิน เลยอยากลองทำเองอีกครั้ง เสียงของเธอนุ่มนวล แต่แฝงอะไรบางอย่างที่เย็นวาบในอก ศักดิ์รู้สึกเหมือนถูกแรงบางอย่างดูดเข้าไปในคำพูดของเธอ เขาอาสาช่วยตัดกล้วย แล้วแบกเดินตามหญิงสาว ลัดเลาะเข้าไปในป่า ลึกเข้าไปเรื่อยๆ เสียงนกเงียบกริบจนผิดสังเกต แสงอาทิตย์ค่อยๆจางหายเร็วเกินเวลา คล้ายทุกนาทีที่ผ่านไปไม่ใช่เวลาของโลกใบนี้ หญิงสาวหันมาพูดเสียงเรียบ วางกล้วยไว้ตรงนี้นะ เดี๋ยวจะทำกล้วยบวชชีไว้แบ่งให้พ่อแม่พี่ด้วย ศักดิ์รู้สึกขนลุกทั่วทั้งร่าง เสียงฝีเท้าเบาๆ ดังวนรอบกระท่อม ราวกับมีใครอีกหลายคนเดินอยู่ในเงาไม้ แต่เขากลับฝืนยิ้ม ผมต้องรีบกลับ พ่อแม่คงรออยู่ หญิงสาวเอื้อมมือมาแตะข้อมือเขา มือของเธอเย็นเฉียบ เย็นเสียจนเหมือนน้ำแข็ง งั้นดื่มน้ำก่อนนะ ตอบแทนน้ำใจที่พี่แบกเครือกล้วยมาให้ เธอกล่าวเสียงเบา ศักดิ์ยังไม่ทันได้ตอบรับ หญิงสาวก็รีบหันหลังเดินนำขึ้นบันไดไปยังตัวกระท่อม เขาตัดสินใจเดินตามขึ้นไป นั่งรออยู่ที่ระเบียงไม้ที่เก่าและเปราะบาง หญิงสาวหายเข้าไปในความมืดมิดของกระท่อม ไม่นานนัก เธอก็กลับออกมาพร้อมแก้วน้ำในมือ น้ำจะพี่กินน้ำก่อน ค่อยกลับ เธอพูดพร้อมยื่นแก้วมาให้ ศักดิ์รับแก้วน้ำมา ก่อนจะยกดื่ม เขาตัดสินใจเอ่ยถามชื่อหญิงสาว เพื่อจะได้กลับไปถามพ่อกับแม่ที่บ้าน ว่ารู้จักผู้หญิงตัวเล็กๆ ที่มาอาศัยอยู่ในป่าลึกเพียงลำพังหรือไม่ พี่ชื่อศักดิ์นะ แล้วน้องล่ะ ชื่ออะไร ฉันชื่อลำดวนจ้ะ เธอตอบพร้อมส่งสายตาวิงวอนมาให้ สายตาที่ดูเหมือนกำลังร้องขอบางสิ่งบางอย่างจากเขา ศักดิ์รู้สึกเย็นวาบไปทั่วแผ่นหลัง อย่างไม่ทราบสาเหตุ เขารีบยกน้ำดื่ม หวังจะจบพิธีรีบกลับออกไปจากที่นี่ให้เร็วที่สุด แต่ทุกอย่างกลับไม่เป็นอย่างที่คิด ทันทีที่น้ำไหลผ่านลำคอ ความว่างเปล่าก็แผ่ซ่านเข้าครอบงำ ศักดิ์ลืมทุกสิ่งทุกอย่าง ลืมว่าตัวเองเป็นใคร มาจากไหน เหลือเพียงความรู้สึกเดียว เขารักลำดวน จากนั้นศักดิ์ก็ใช้ชีวิตอยู่กับลำดวนในกระท่อมร้างกลางป่านั้น ราวกับเป็นผัวเมียที่ครองคู่กันมานานแสนนาน แต่ที่น่าประหลาดก็คือตลอดเวลาไม่มีแสงอาทิตย์ส่องลงมา มีเพียงแสงจันทร์นวลมนที่ไม่เคยเต็มดวง และกลิ่นหอมของดอกลำดวนที่ไม่เคยจางหาย คืนหนึ่ง ท่ามกลางความเงียบงันของป่า เสียงแหบพราก็แว่วเรียกชื่อเขาจากนอกกระท่อม ศักดิ์ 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 ลำดวนที่นอนข้างเขาสะดุ้งตื่น ผวาลุกขึ้นนั่ง เสียงฝีเท้าหนักแน่นดังขึ้นจากรอบทิศ พร้อมเสียงครวญครางเศร้าสร้อยที่ลอยมากับสายลม นอนต่อเถอะพี่ เดี๋ยวฉันออกไปดูเอง เธอกระซิบข้างหูเขา เสียงของเธอแผ่วเบา แต่แฝงพลังบางอย่างที่ทำให้ร่างกายเขาหนักอึ้ง ราวกับถูกตรึงไว้กับพื้น ศักดิ์ทำได้เพียงมองเงาเลือนรางของลำดวนในความมืด เห็นเพียงแผ่นหลังของเธอที่ค่อยๆก้าวออกไปจากกระท่อม แล้วหลังจากนั้น สติของเขาก็ดับวูบลงอีกครั้ง คืนต่อมาเสียงนั้นดังกว่าเดิม เป็นเสียงของคนแก่หญิงชาย เรียกศักดิ์ศักดิ์กลับบ้านเราเถอะลูก ศักดิ์ได้ยินเสียงนั้นชัดเจน แต่ทันทีที่เขาพยายามจะลุกขึ้น ลำดวนก็รีบผวาขึ้นมากระซิบข้างหู นอนต่อเถอะพี่ เดี๋ยวฉันออกไปดูเอง เสียงกระซิบของเธอทำให้ร่างกายเขาหนักอึ้ง ราวกับถูกตรึงไว้กับพื้นเช่นทุกครั้งที่ผ่านมา ทว่าในคืนนี้เสียงที่เรียกชื่อเขาจากนอกกระท่อมกลับฟังดูคุ้นเคยอย่างประหลาด มันจุดประกายความสงสัยขึ้นในใจ ศักดิ์รวบรวมสติฝืนแรงกดดันมหาศาล แล้วลุกพรวดขึ้น วิ่งพุ่งออกไปนอกกระท่อม ลำดวนหันขวับมาทางเขา สีหน้าเธอบิดเบี้ยวด้วยความโกรธจัด พี่ออกมาทำไม ฉันบอกให้พี่รออยู่ข้างใน เธอตวาดเสียงกร้าว พี่ขอโทษ พี่จะรีบกลับเข้าไปรอลำดวนข้างในนะจ๊ะ ศักดิ์พูด พลางโดนดวงตาของเธอสะกดไว้จนแทบลืมทุกสิ่งอีกครั้ง เขากำลังจะหมุนตัวกลับเข้าไปในกระท่อม แต่ในขณะนั้นเอง เสียงหนึ่งก็ดังขึ้นอย่างแผ่วเบา แต่ชัดเจนในความเงียบ ตั้งสติดีๆ ตั้งสติได้แล้ว พ่อกับแม่รอโยมกลับบ้านอยู่นะ เสียงนั้นราวกับมีพลังบางอย่างกระชากเขาขึ้นจากห้วงหลงลืม ศักดิ์สูดลมหายใจเข้าลึก ตั้งสมาธิแน่วแน่ ภาพทุกอย่างถาโถมกลับมาในหัว เขาจำได้ทั้งหมดทั้งตัวตนของตัวเองและคำเตือนเรื่องผีนางตานี หัวใจเขาเต้นระรัว ศักดิ์วิ่งฝ่าความมืดลงจากกระท่อมไปยังลานกว้างเบื้องหน้า ทันใดนั้นเอง เสียงฝีเท้าแผ่วเบาก็ดังขึ้นจากข้างหลัง พี่จะไปจริงๆใช่ไหม แสงจันทร์สะท้อนใบหน้าเศร้าๆของเธอ ผมยาวปลิวแผ่วเบาตามลมเย็น ดวงตาคู่นั้นไม่มีแววตาดุอีกต่อไป มีเพียงความอาลัยบางเบา ศักดิ์หันกลับไปมองเธอ เขาเงียบไปชั่วขณะ ผมจำทุกอย่างได้แล้ว ลำดวน ผมมีพ่อแม่ที่ต้องดูแล ผมต้องกลับไป ลำดวนพยักหน้าเบาๆ เธอเดินเข้ามาใกล้ เอื้อมมือแตะข้อมือเขาอีกครั้ง แต่ครั้งนี้มือของเธอไม่เย็นเหมือนเดิม มันอุ่น และสั่นเล็กน้อย ฉันรู้ตั้งแต่แรกว่าพี่ไม่ใช่คนที่นี่ ฉันแค่อยากรู้ว่าความรักเป็นยังไง อยากมีใครสักคนอยู่ด้วยบ้าง ศักดิ์เม้มริมฝีปาก เขาเองก็ไม่รู้จะพูดอะไรดี ความรู้สึกบางอย่างในใจเขาไม่ใช่ความกลัวอีกต่อไป แต่มันคือความสงสารและผูกพัน ถ้าเกิดใหม่ได้ ถ้าเราได้เจอกันอีก ผมขอให้เราได้เจอกันในวันที่ไม่มีใครต้องอยู่โดดเดี่ยว ลำดวนยิ้มจางๆ น้ำตาหยดหนึ่งไหลอาบแก้มซีด ศักดิ์เอื้อมมือเช็ดน้ำตาให้ลำดวน กลับไปเถอะพี่ พ่อแม่รออยู่ อย่าหันหลังกลับมาอีกนะ ศักดิ์พยักหน้า มองหน้าเธอเป็นครั้งสุดท้าย ขอบคุณสำหรับกล้วยบวชชีนะ มันอร่อยที่สุดเลย แล้วเขาก็หมุนตัววิ่งไปหาพระภิกษุที่ยืนรออยู่ในม่านหมอก ก่อนที่แสงจันทร์จะกลืนทุกอย่างหายไป เช้าวันใหม่ แสงแดดอ่อนๆส่องลอดผ่านม่านหน้าต่าง ศักดิ์ลืมตาขึ้นช้าๆ พบว่าตัวเองนอนอยู่บนที่นอนในบ้าน ข้างเตียง พ่อกับแม่นั่งยิ้มให้อย่างอบอุ่น ใกล้หน้าต่าง บนโต๊ะไม้ตัวเก่า วางชามกล้วยบวชชีที่ยังร้อนอยู่ กลิ่นหอมหวานของมันลอยปะปน มากับกลิ่นดอกลำดวนที่อ้อยอิงอยู่ในอากาศ พ่อเอ่ยขึ้นเบาๆ ยายแดงบ้านข้างวัดเขาฝากมาให้ บอกว่าคิดถึงแกน่ะ ศักดิ์มองถ้วย กล้วยบวชชีแล้วยิ้ม เขารู้ได้ทันทีว่านั่นไม่ใช่กล้วยบวชชีของยายแดง แต่เป็นกล้วยบวชชีที่ลำดวนทำมาให้ต่างหาก